10-6ฮะ เกมเสิร์ฟบอลฮะวางไปพี่ยง ลากมาว่ายังไงโอ้โหไงโอ้โหไงโอ้โหติดเกี่ยวครับโอ้โห เป็นแต้มเลยครับโอ้โห ตั้งใจว่าลูกนี่
บัวครับบัวครับ
โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าซ้ายครับ2-4ครับ พี่ยงเสิร์ฟมาครับบอลลากเข้าไปลูกนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่แหละครับทีเด็ดฮะ ว่าเกมเสิร์ฟพี่ยงครับไล่หน้าซ้ายมาบอลรับหนึ่ง ยกเข้าไปดูท่าครับนี่ครับนี่ครับ นี่เป็นยังไงฮะ2-4ครับ พี่ยงเสิร์ฟมาครับบอลลากเข้าไปลูกนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่แหละครับทีเด็ดฮะ จังหวะเกมเสิร์ฟของบอลฮะไม่หลงนะครับพี่สมยงลากเข้ามาลูกนี้เอาติดเกี่ยวครับ บอลว่ายังไงครึ่งรอบไงครึ่งรอบไง ครึ่งรอบครับโอ้โหเตะดีฮะ แม่นะครับ5ครับ พี่ยงครับไล่หน้าซ้ายมาครับบอลน้อยรับหนึ่งยกเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยดีครับโอ้โห อันนี้คือบอลเสิร์ฟไล่หน้าขวาฮะ พี่ยงยกเข้ามา โอ้ยติดเกี่ยวครับ บอลลากเข้าไปลูกนี้เรียบนี้เรียบนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหจนได้ครับนะฮะ เหลี่ยมบังคับข้ามก็คือขาซ้ายเท่านั้นฮะ วางซ้ายครับบอลลากเล่นเอง จังหวะนี้ sunback ครับเรียบจังหวะนี้ sunback ครับเรียบจังหวะนี้ sunback ครับเรียบร้อยดีครับโอ้โห
6 เท่า
6 เท่าครับ ไล่หน้าขวามาน้องบอลเปิดศีรษะครับลากเล่นลูกนี้โอ้โหนี้โอ้โหนี้ โอ้โหยังได้อีกครับ มาดูจังหวะเกมรับครับบอลบักขามฮะ6-8ครับพี่ยงไล่หน้าซ้ายครับบอล ลากเล่นจังหวะนี้เอาติดเกี่ยวครับ ยังได้ครับ ลากเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยดีครับโอ้โห10-6ฮะ เกมเสิร์ฟบอลฮะวางไปพี่ยง ลากมาว่ายังไงโอ้โหติดเกี่ยวครับโอ้โห เป็นแต้มเลยครับโอ้โห ตั้งใจว่าลูกนี่
บัวครับบัวครับ
โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าซ้ายครับ สามารถเฉพาะตัวล้วนๆนะฮะ6-11ครับ พี่ยงไล่หน้าซ้ายมาฮะบอล ลากไปลูกนี้ sunback ครับลากไปลูกนี้ sunback ครับลากไปลูกนี้ sunback ครับโอ้โห หลากหลายเหลือเกินฮะ สกอร์ตอนนี้ 11-6 ครับ เกมเสิร์ฟของบอลน้อยบ้านบักขามฮะ บอลน้อยเสิร์ฟไล่หน้าขวาพี่ยงลากยากแล้วครับ โอ้ยติดเกี่ยวครับเอาอีกแล้วฮะ ว่ายังไงฮะแต้มหรือเปล่าโอ้ยติดเกี่ยวครับเอาอีกแล้วฮะ ว่ายังไงฮะแต้มหรือเปล่าโอ้ยติดเกี่ยวครับเอาอีกแล้วฮะ ว่ายังไงฮะแต้มหรือเปล่าว่ายังไงฮะแต้มหรือเปล่า ว่ายังไงฮะแต้มหรือเปล่าโอ้ยนิดเดียวครับ ถ้าข้ามนี่เป็นแต้ม
9-11
9-11ครับ พี่ยงวางมาหน้าขวาครับบอลน้อย ลากเข้าไปลูกนี้ โอ้ยติดเกี่ยวครับ พี่ยง อ้าวโห